จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมความประทับใจสำหรับการแสดงคอนเสิร์ตรอบแรกของแบมแบมกันพิมุก
สำหรับงานคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่แบมแบม HOMETOWN Concert in Bangkok โดยถูกจัดขึ้นในวันที่ 22 และ 23 พฤศจิกายน พร้อมจัดเต็มแสงสีเสียงสุดอลังการและแขกรับเชิญพิเศษ
สุดพิ
คลิปนี้รวบรวมภาพบรรยากาศสำหรับการแสดงคอนเสิร์ตรอบแรกมาให้ได้ชมกันค่ะ
เก็บข้าวของของเธอที่มีอยู่โยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไรเลย และลบทุกวันนั้น ลบมันไปทุกคน ตั้งแต่วันที่เรา พบกัน ลบทุกอย่างที่มี แต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่
โอ้ย
แต่เข้าใจนะแบบคืออย่างอีกพูดชื่อได้ปะยังไม่พูดชื่อเนาะว่าอีกสองคนคือใครหรือพูดได้
อ๋อ เมื่อกี้เขาคุยกันอยู่ใน Twitter ครับผม
อ๋อเขารู้กันแล้วเหรอเขารู้อยู่แล้วแหละเนาะเพราะแบมบอกไปแล้วเขาก็ลงตารางงานด้วย
เออ เขาเออ ครับผมครับผม
คืออย่างสองคนนั้นก็เชื่อว่าเขาก็รับมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็อยากมามากๆคือเขาก็ทุ่มเทกับการเดินทางอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผมทุ่มเทกับการเดินทางอยู่ตอนนี้
ถูกต้องเพราะว่า หลายๆคนเดินมาบอกอย่างแบบว่าทีมทั้งเจลทั้งทางไทยเดินบอกว่า
ฮะ
พี่อิง
นี่
พี่อ่านเกาหลีไม่ออก
เออพี่อ่านเกาหลีไม่ออกจริงด้วยขอโทษนะครับ
อ๋อโอเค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 
นี่
เรามีความหวังแล้ว
มีความหวังแล้ว เป็นคอนเสิร์ตที่เสียวไส้ที่สุดในโลกเลย
ไม่ เป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าจริงใจที่สุดในโลกด้วย
โอเค จริงใจที่สุดในโลกครับผมใช่ครับผม
ใช่ที่พี่เคยขึ้นมา
ขอบคุณมาก จริงเหรอครับผม
จริง
เหรอครับ
รู้แล้วว่าพี่คิวทองครับว่า
ใช่ เป็นไงบ้างครับผมมาเหนื่อยไหมครับ
ก็เรียกว่าซิ่งเลยครับผมขามานี่ผม กิน ปลานึ่ง
กินปลานึ่ง
ครับผม กินปลานึ่งในรถ
ครับ
พร้อมกับโค้งวันทุกครั้งที่เราโค้งเนี่ยเราต้องจับจานไว้ด้วย
เออ
เดี๋ยวปลาเราจะหายไป
เอามันจะลุกไป
มัน จะไปไหนไม่รู้ครับก็รู้สึก
ครับผม
เป็นเกียรติมากที่แบมชวนมาเพราะว่าโอ้โหรู้สึกว่า แบมคือเป็นหนึ่งใน artist ที่แบบ great artist มากๆเลยครับ
ไม่ต้องอวย
เราไม่ควรจะนั่งคุยกันอย่างนี้หรือเปล่า คอนเสิร์ตดูไม่เป็นทางการเท่าไหร่เลย โอเคไม่แต่พูดจริงๆพูดจริงๆแล้วก็แบมก็ซ้อมมาหลายวันแล้วก็
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ใช่ครับ
หนึ่งในครั้งหนึ่งในชีวิตอะอยากขึ้นกับศิลปินแห่งยุคแบบแบมแบมด้วย
พี่แจ๋ ครับผม ก็เป็นเกียรติเหมือนกันครับผมคือตั้งแต่ตอนรายการช่วงแล้วเนาะ
ครับ ครับ
คือเราก็คุยกันคุยกันนี่แหละครับผมจนมันมาถึงตรงเนี้ยพี่ คือต้องขอบคุณครับแบบพี่ก็ยุ่งด้วยอะไรด้วย
โอ้แบมน่าจะยุ่งกว่าพี่
ไม่ไม่ไม่พี่ยุ่งกว่า
นะครับผมคุยกับแบมนะครับตอนช่วงวันแรก ผมคุยกับแบมไม่รู้เรื่องเลยครับ เพราะว่า
ไม่
แบมไม่มีเสียงเลยครับ
เอาวันแรกที่เจอที่ช่วง
แบมเป็นไงบ้างครับแบบยุ่งไหมครับช่วงนี้ คือบอกว่าตั้งแต่ราชมังจนถึงวันที่ไปช่วงวันแรกคือยังไม่ได้หยุดสักวันนะ
เออก็จริง
ผมว่าคุณคิวทองมากเลย
ไม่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 ครับผมแต่ว่า
ครับ
ก็ ดูว่าผมคิวทองเหรออย่างนี้เรียกว่าคิวทองเหรอ
เขาติดต่อมาว่า
เออ
อยากให้ไป MU
ครับผม
เราก็รีบตอบตกลงไปเลยเพราะว่าเรียกว่าเราจะให้ไปประกวดด้วย
อ่าฮะ ครับผม
เสียดายไม่ได้ประกวดไปเป็นสตาร์ครับ
โอ้ยนี่ แต่ก็จริงๆนะครับผมคือต้องแต่ก็จริงๆนะครับผมคือต้องขอบคุณพี่เจฟจริงๆครับเพราะว่ารู้ว่าแบบยุ่งมากๆด้วยแล้วแบบคือพี่จีบยากมากๆเลยรู้ใช่ไหมคือแบบ
ครับ จริงๆสำหรับแบมอาจจะไม่ยากหรอกแค่เล่นตัวไปงั้นแหละ
ไปไม่ถูกเลย ผมอยากถามเลยตอนคอนเสิร์ตของพี่อะ แล้วผมไปดูอะ
ฮะ
คิดว่าผมจะมาจริงๆไหมครับหรือว่าคิดว่าผมแค่พูดไปเรื่อย
คิดว่าแบมแค่พูดไปเรื่อยอ่ะเพราะว่า
อ่าฮะ
คือตารางมันไม่น่าเป็นไปได้ คือถ้าเป็นพี่พี่ก็ไม่ไปอ่ะเพราะว่าแบม
อืม
จัด GOT7 2 วัน
ครับผม
แล้ววันต่อไปอ่ะมันควรจะพัก
ก็เป็นของพี่ เออ
ใช่มันไม่มีใครบ้าไปหรอก
โอ้ย
ใช่แต่ก็มีคนบ้าที่น่ารักอยู่คนหนึ่ง
พี่ อ๋อ พี่เจ็บนี่พี่เป็นนะเนี่ย พี่เป็นนะเนี่ย
ครับผม
พี่เจฟครับ
ครับ คุณเวลาดื่มน้ำคุณอย่าดื่มคนเดียว ไม่ใช่
อะไรนะ
มันต้องเป็นหนึ่งในโชว์ของเราด้วย
เวลาดื่มน้ำอย่าดื่มคนเดียวเหรอ
คือน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนให้แล้วกัน
สอนผม
อะไรวะเนี่ยไม่ต้องร้องเพลงละ เวลาที่เรามีกล้ามที่ใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ
เราควรจะให้กล้องจับที่เราปุ๊บแล้วเราเบ่งไปด้วยแล้วเราดื่ม
อ๋อ
ลองทำดู
อ่ะก็ได้ครับ กล้อง อยู่ไหนครับ นี่ผมดูกล้องอยู่ปะ โอเคผมจะหันข้างกันนะ พี่เจฟแต่ว่า พี่ก็ใส่ซีทรูนะ ผมจะคนเดียวไม่ได้
Keep it for the show.
อ๋อ
Keep it for the show. มันจะอยู่สักพักหนึ่ง
มันจะอยู่สักพักหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ยังไงก็หวังว่าผมจะได้เห็นพี่เจฟเต้น Hit Me Up สักวันหนึ่งนะครับ
อ๋อ อาจจะให้ทำไทเต้นไปก่อนเลย
อ๋อ
ครับผม
ได้ครับผมหมดเรื่องพูดแล้วพี่
ครับก็งั้นเดี๋ยว เกสเชิญลงไปก่อน
ได้เลยครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับพี่โอ้อุตส่าห์รีบมาครับผมคือจริงๆกับพี่เจฟเนี่ยคือผมอะแบบรบกวนเขาเยอะนิดนึงครับตั้งแต่ช่วงทำอัลบั้มแล้วผมชอบโทรไปเวลาเกาหลี
ครับผม ครับผม
ครับผมแล้วพี่เขาก็ตื่นมาแบบ หนวด เต็มหน้าแล้วก็หัวยุ่งๆแล้วเขาแบบแม่อะไร
ใช่ครับ
เงี้ยผมแบบพี่เออเนี่ยอันนี้เนี่ยผมทำเงี้ยผมใส่อย่างงี้ของพี่ได้ไหมอะไรเงี้ย ทำไปเถอะ
ใช่นั่นคือเสียงในหัวเลย
แต่ว่าก็ขอบคุณที่แบบว่าเชื่อใจกันแบบการ
ครับ
พี่มาถึง
โอ้ยคนเยอะมากเลย เข้าใจแล้วว่า ทำไมในทวิตเตอร์ตามจังเลยนะ ตามผมก็เจ็บเหลือเกิน มันก็ไกลอยู่นะฮะ เอางี้ที่ ถ้ามาไม่ทันจะโชว์เลยเนี่ย
อะไรนะ
ถ้ามาไม่ทันจะโชว์เลยนะมาดูเนี่ย
ถ้ามาไม่ทันเหรอ ก็คงคุยกับพี่อิงไปเรื่อยๆครับ
เล่าเรื่องแต่เด็กเราโตมายังไงกินอยู่ยังไงเล่าไป
ใช่แต่เขารู้กันอยู่แล้ว เขาเป็นคนเลี้ยงผมมาเองไง มีคนเป็นลมเหรอครับผม โอเคเดี๋ยวช่วยดูให้หน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณ
เอาแตกเลยผมมาไม่ดูผมหน่อยเลยฮะ
เดี๋ยวช่วยดูให้หน่อยนะครับ
ที่ไปลมนี่ได้ดูผมไหมฮะเนี่ยไม่เลยครับ โหเต้นแทบตายพี่น้องสวัสดีครับผมทำไทยนะครับสวัสดีครับ เลยนะครับมาพวกคุณ ขนาดนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่มาคอนเสิร์ตไหนเนี่ย
เป็นคนเรียบร้อยครับ
เป็นคนเรียบร้อยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็คุยกันแบบนี้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับใช่ครับผมใช่ใช่ใช่วันนี้
เออชัวร์แล้ว
คุณใช้ผมร้องกี่เพลงครับเนี่ย
อ่า ก็เดี๋ยวดูกันก่อนคุยกันก่อนดีกว่า
อะไรนะ
มาจากที่ไหนนะครับผม
อ๋อเหนื่อยใช่ไหม
มาจากที่ไหนนะ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีครับผม
2 ชั่วโมงครึ่งครับนี่ก็แก้ผ้าอยู่ในรถครับ
อ๋อเปลี่ยนเสื้อมาบนรถเลย
ที่จะให้เปลี่ยนที่ไหนนะ โอ้โห
โอเคครับผมยังไงก็
นี่คือช่างทำผมในรถนะทำอย่างเงี้ย เอียงไปนิดนึงก็ไม่อย่าไปว่ากันนะครับ
แล้วปกติก็ผมหยิกอย่างนี้อยู่แล้วป่ะ
ไอ้นะฮะ
ผมหยิกอยู่แล้วหรือเปล่า
อย่างอื่นก็หยิกเหมือนกันครับ หมายถึงว่า บางทีมันก็ มันก็บางทีเข้าใจด้วยนะ ทำอะไรก็ชอบส่งมาถามนะมีอะไรไม่ดีทั้งนั้นเลยนะ
อะไร
อะไรไม่ดีเลยลงผมหมดเลย
ไม่
ไอ้นะ
ก็แต่ว่าก็ได้เรียนรู้จากพี่เยอะที่สุดนะ
มา
หลายๆอย่าง
เรื่องดีๆใช่ไหมครับคุณแบงค์ครับ
เรื่องดีๆใช่ผมหมายถึงภาษา
ใช่ใช่ครับ
อืม
ผมจะพูดอะไรดีๆอยู่แล้วครับผม ใช่
ขอโทษนะทำไมรู้สึก พี่ผมขอโทษนะ
อะไรนะ
สายตาพี่มันดู
ไม่ต้องขอโทษหรอกเอาจริงๆจะพูดอะไรพูดเลย
สายตาพี่มันดูน่าหมั่นไส้จังเลย มันดูกวนมากเลย
อ้าว บอกมันกวน
ผมชอบ
อยากให้กูพูดปกติเลยหรือไงเอาไง
ฮะ
อยากให้พูดปกติเลยเหรออุ้ยอย่าเลยฮะเอามันอาจจะหยาบไปนิดนึง
โอเคไม่ตรงนี้เดี๋ยว
อย่าให้พูดไปเลย
อาเซ่ตรงนี้ทุกคนนะผมเขา innocent มากเลย ครับผมเขา
หมายถึงเนี่ยเหรอ
ฮะ
หมายถึงเนี่ยเหรอ
ไม่ คนตรงนี้เขา innocent มาก
เช่นเหรอครับ อ๋อครับ
เขาอาจจะดี ไม่จริง
ไม่จริงอ่ะ
พี่นะ พี่เจฟโชว์แล้ว โอ้ยกว่าจะได้เห็นสามคนในลูกตาเดียว เออพี่ไอ้
ไปตลกซะแล้ว โอ้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบอิ่มเอมอ่ะเมื่อกี้นั่งคุยกันข้างหลังอยู่แบบว่าคอนเสิร์ตแบบดูเหมือนเป็นแบบว่าเป็น hometown จริงอ่ะทุกคนดูน่ารักอบอุ่นมันเหมือนแบบครอบครัวที่แบบมาดูลูกชาย
อ๋อ
คือ เขาเป็นคนที่มีโพลมัมหมี่เยอะที่สุดในประเทศนี้แล้ว
ไม่มีคนหนึ่งเยอะกว่าผมอีก มีเนยอยู่ตรงนั้นที่แบบว่ามาช่วยกันในวันนี้เราถ่ายรูปหมู่กันหน่อยได้ไหมอ่ะ
นะครับ
อุ้ยเป็นครั้งแรกที่ผมไม่ได้ถ่ายคนเดียวนอกจากเอาเซเว่นแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปอีกรอบนึงได้ไหมครับผม เอากระบอกสูงๆครับหูแมว อ๋อ
หูแมวให้เกียรติรอยสักผมด้วยนะ หูแมว
เฮ้ยเดี๋ยวอังเซ่ผมไม่มือกันป่ะใช่โยนใช่โยนหนึ่งสองสามใช่ พี่ครับมันมีภาพหนึ่งที่ผมอยากเห็นมานานมากๆแล้ว
พี่เจฟเต้นเหรอ
ผมอยากที่เห็นพี่เจฟเต้น
พอมึง
เฮ้ยฉันเต้นแล้วทีนี้ฉันเคยเต้นมาแล้ว
ใช่ พี่ผ่านมาสองคนแล้วนะ
สามคนนี้เคยเต้นแล้วเหลือเจฟ
พอมึงให้กูเต้นงี้กูพี่เลยนะไม่ อะไรนะ
อ่า
แค่ท่าเนี้ยแบมสอนบอกว่าพี่เจฟพี่เต้นท่าเดียวเลยนะพี่แบบคอนเสิร์ตนี้พี่เต้นท่าเดียวเลยพี่ท่า
More than friend
กูสอนสาม
ร้องเพลงได้นับ5 6 7 8 1 1
ไงก็ผมว่าหลายๆคนเนี่ยเรายังเดินกันไม่ทั่วถึงก็แบบอยากให้พี่ๆได้ทักทายอาเซียนผมด้วยนิดนึง ก็ วันนี้ผมจะไม่มันคนเดียว เดี๋ยวเรามันไปพร้อมกันทุกคนพร้อมไปต่อไหมครับ
อันนี้เขายืนมาตั้งนานแล้วนะ
ให้เขานั่งเลยโอเค Alright, let's get it.
เพลงอะไรเนี่ย
Say what?
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ